ท่านเปา ปีนี้ปีมังกร ท่านเปาถืกปีชงอยู่บ่ครับ
เกิดเป็นคนสิมาย้านหยังภาษาปีชงท่านกงสุล มันมีแนวแก้ง่ายๆ เด้อล่ะ ข้อยสิบอก
แสดงว่าท่านเปานี่มีวิธีแก้เรื่องปีชงแม่นอยู่บ่ครับ ท่านเปาต้องบอกพี่น้องเรื่องการแก้ปีชง
มันง่ายๆ นึงล่ะท่านกงสุล น้องๆ หนูๆ พี่ๆ ป้าๆ ฟังไว้ ถ้าบ่อยากใกล้ปีชง อย่าไปนั่งใกล้ถังน้ำแข็ง ถ้าเผลอไปนั่งซงจะจบงานพุ้นเด้
ถ้าเว้าเรื่องปีชงนี่ ปีก่อนนี่พระเยซูตกคนคอขาด ชงเบิดปีเลยครับท่านเปา ถืกจับพร้อม แล้วมันถืกจับข้อหาหยังครับท่านเปา
โอ้ย ลาวว่าลาวสิมาเล่นไพ่กับหมวดมีสี มีสีบอกว่าขาเต็ม ลาวก็เลยนอนถ่า เพื่อขามันขาดลาวสิได้เล่น ตำรวจบัดมาบัดนี้ก็มาปลุกลาว ถามลาวว่า พ่อใหญ่เจ้าเล่นไพ่อยู่บ่
ลาวตอบว่าจั่งใดครับท่านเปา
เล่นอยู่ลาวว่า พอมืนตาขึ้นพ้อตำรวจ แล่นหนีบ่ฮอดเกิบจังวะ
เอาแล่นหนีก็แสดงว่ารอดตัวครับท่านเปา
มันสิรอดจั่งใด แล่นหนีไปฮอดตีนบ้าน พ้อสวนยางไทบ้าน ก็ไปจับมีดกรีดยางไปทำท่ากรีด พอตำรวจแล่นไปฮอดลาว ตำรวจก็เลยถามลาว พ่อใหญ่เห็นพวกเล่นไพ่อยู่บ่
แล้วลาวตอบว่าจั่งใดครับท่านเปา
โอ้ย พ่อกรีดยางตั้งแต่เช้า บ่ได้ผู้ใดผ่านมาได้ละทิศลาวว่า ตำรวจก็จับลาวใส่กุญแจมือเลยบาด
เอา คือจะได้จับลาวครับท่านเปา
บ่จับจั่งใดเนาะ ลาวยืนกรีดต้นบักมี่อยู่ห้วย จั่งว่าปีชงซวยคักของพระเยซูจั่งว่า
ท่านเปา ทุกมื้อนี้เขาเริ่มแก้ปีชงด้วยการลงนะดากทองเด้ท่านเปา ท่านเปาบ่อยากลองแน่บ่ครับ
นะดากทอง อันนั่งเก้าอี้หดน้ำมนต์นั่นบ่ โอ้ ข้อยเฮ็ดกับครูบาต้นอยู่สามเทื่อแล้วตัวนั้น
อัน บ่แม่นจั่งซั้นตัวครับท่านเปา เขาสิจมมนต์ใส่ดากแล้วก็เป่าดาก เป่าแล้วก็สิเลียดากครับท่านเปา เพื่อเสริมเสน่ห์
โอ้ย พาเว้าไปทีบทั่วเจ้าหลวงพ่อก็ได้ ผู้ใดสิเป็นบ้าเอาดากไปคนอื่นเลีย มันก็หนักกระเดียมส่วนตัว เฮาต้องสอนพี่น้องให้มันถูกต้อง ถ้าอยากมีเสน่ห์บ่ยาก บ่ต้องไปลงอักขระหน้าทองหน้าทอง
แม่นครับท่านเปา เฮาต้องสอนวิธีที่ถูกต้อง ถ้าแม่ค้าอยากขายของดีเด้ครับ
ก็แค่บ่เอาเปรียบลูกค้า ใช้วัตถุดิบที่ดี เว้ากับลูกค้าม่วนๆ ซั่นตั๊ว
แล้วถ้าอยากได้บุญหลายๆ เด้ครับท่านเปา
บ่ยากเลยครับกงสุล ใส่ซองหลายๆ ได้บุญหลายโลดตัวท่านกงสุล ซองละ 500 ยังดีครับ
เจ้าก็พาหมู่เว้าไปหลวงพ่อก็ได้ อยากได้บุญหลาย ก็เซาเว้าพื้นกันซั่นตั๊ว
ท่านเปา ถ้าพี่น้องทางเพจของเฮานี่ อยากไปลงนะดากทอง สิเฮ็ดจั่งใดครับท่านเปา
ลงแล้วมันได้อีหยัง เฮาต้องคิดก่อนซั่นตั๊ว บ่แม่นว่าอยากไปลงอย่างเดียว แล้วคนบอกว่าผัวบ่อยู่บ้าน อยากไปลงนะหน้าทองให้ผัวรักผัวหลงก็มี แต่เวียกการงานบ้านบ่ฮู้จักเฮ็ด มันก็สิดีอยู่บ่ ฉะนั้นแล้ว อย่าพากันไปหาลงนะดากทอง มันหนักกระเดียม